สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามี Yaris Premium หรือ Yaris Premium Hatchback 2023 มาให้ชมกันค่ะ
You better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from.
คันนี้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ราคาของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 691,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ 92 แรงม้าค่ะ ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะ รุ่นนี้จะมีกล้องมองรอบคัน Panoramic View Monitor ค่ะ พร้อมกับฟังก์ชันตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวนะคะ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนค่ะ ส่วนล้อจะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด 15 นิ้วค่ะ ไฟหน้าจะเป็น LED Projector นะคะ พร้อมด้วย LED Light Guiding เช่นกันค่ะ ส่วนสีภายในนะคะ สีภายในจะเป็นสีทูโทนน้ำตาลดำค่ะ หนังสังเคราะห์นะคะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ
You better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from.
รุ่นนี้จะมี กล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนะคะ จะมีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า USB Type C นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง 2 ตำแหน่งค่ะ เบาะนั่งด้านหลังสามารถแยกพับได้นะคะ เพื่อเก็บของได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ